เครื่อง oppo ที่ไม่โชว์สถานะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ หากต้องการเปิดนะครับทำตามนี้นะครับ เข้าไปตั้งค่าครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นกันก่อน ตัวนี้จะเป็น oppo A53 นะครับ รุ่นใหม่ๆ เข้าไปที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะ กดตรงแถบสถานะ เสร็จแล้วในส่วนนี้ก็จะมีให้ตั้งค่าเกี่ยวกับแบตเตอรี่ทั้งหมดนะทั้งรูปแบบแบตเตอรี่แล้วก็การปิดเปิดแบตเตอรี่ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้แบตเตอรี่โชว์เป็นแบบไหนนะครับ ให้แบตเตอรี่โชว์เป็นแนวตั้ง เป็นวงกลมหมุน ตัวนี้เลือกเป็นแบบแนวนอนนะครับ การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็แสดงเปอร์เซ็นต์ด้านในก้อนแบตหรือว่าจะอยู่ด้านนอกก็ได้นะครับ ตัวนี้ หรือว่าจะแบบไม่โชว์ก็ได้ ตัวนี้เลือกเอานะครับ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะ